ใครๆก็บอกว่าเมนูข้าวคลุกกะปิเป็นเมนูที่ทำง่าย วันนี้เราลองมาพิสูจน์กันว่าจะทำง่ายอย่างที่พูดกันไหมโห
โอ้
เครื่องเยอะขนาดนี้จะเริ่มยังไงก่อนดีที่ต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆ
สิ่ง
จะมีไข่เจียวฝอยข้าวในส่วนที่เป็นข้าวคลุกกะปิ
ข้าว
มะม่วง พริกซอย หอมแดงหมูหวาน
อ่า
และที่สำคัญต้องมีแบบพวกกุนเชียง แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ
มา
มาเริ่มเตรียมเครื่องเคียงกัน อันนี้มะม่วงที่เราได้จากตลาดนะคะ เป็นมะม่วงโชคอนันต์ที่แม่ค้าบอกว่าเปรี้ยวมาก
หอมที่เราใช้จะเป็นหอมแขกนะคะ
และนี่ก็คือไข่เจียวฝอยที่เราภูมิใจนำเสนอมาก วิธีทำก็แบบง่ายมากง่ายแบบที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะ
ไข่
จะเป็นไข่เป็ดจะให้สีสวยมากให้บางที่สุดนะคะ
เจียวให้
แล้วก็จะเอามาซ้อนกันเป็นชั้นชั้นชั้นแบบนี้แล้วก็เอาม้วนม้วนม้วนแล้วก็วิธีการซอยก็คือจะซอยให้ละเอียดที่สุดออกมาก็จะน่ากินประมาณนี้เลย
น้องออก
มาจ้ะมาดูหมูหวานกันต่อ อันนี้เคี่ยวตุ๋นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ในส่วนของข้าวคลุกกะปินะคะ วิธีทำก็ง่ายมากละเอาน้ำมันนะคะ มาเจียวกับกระเทียมหอมๆแล้วใส่กะปิลงไป แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะพอเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ
พอกะปิ
ก็เอาข้าวลงไปคลุกแบบนี้ได้เลยค่ะ
แล้วเรา
ก็จะผัดต่อไปนะคะ ให้ซอสกะปิเคลือบข้าวนะกินมากต่อไปนะคะ
มาก
ถือเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดก็คือนำเอาทุกอย่างมาประกอบรวมร่างกัน แล้วก็ใส่ใส่ใส่ทุกอย่างลงไปออเดอร์ร้อยกล่องนะคะ
เป็น
ที่ลูกค้าสั่งไหนใครบอกว่าข้าวคลุกกะปิทำยาก
ไหน
อันนี้เขาเถียงไม่จริง เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ อร่อยมาก